โอเควันนี้ก็จะมา รีวิวเวนอม ทำอะไรไม่ได้มากก็ อย่างนี้
ดูนะฮะ
โอเค
แป๊บหนึ่งนะเว้ย
ทีนี้มีเพื่อนมาเสือกนะครับ แต่มันต้องเชิญจะตีน โอ้ยนี่ไม่ใช่รายการมันยาวอ่อนนะ
อ่า ไอ้เหี้ยแดกส้นตีนกู
มันมืดมืดมืดพอดี
โอเคอ่ะโอเค
พอพอพอไป รีวิวตัวใหม่อะ ก็ต่อไปซูเปอร์แมนแต่งเงาครับซูเปอร์แมน
ชื่อเหี้ยอะไรไม่รู้ครับ
เราตั้งชื่อว่า
แต่เงาเลย
ชื่อชื่อเทียอะไรไม่รู้
แมนแมนแมน
โอเคตัวต่อไปครับตัวต่อไปก็ มนุษย์หัวขาดนะครับ ไม่มีอะไรมาก
คุยอะไรสัตว์หัวหาหัวให้มันเร็ว
เฮ้ยแมว อ่านี่ไงตัวนี้ขาดไม่ได้เลยครับแต่สีมันลอกหมดแล้วนั่นก็คือโจ๊กเกอร์นั่นเอง
อ้าวไอ้เหี้ยรถพังหมดเลย
อ้าม เอาโจ๊กเกอร์ครับคุณจะรู้จัก
อันนี้ใส่ตรงนี้เออไอ้เหี้ย
โอ๊ย โทษ
ไม่เป็นไร
โอเคนี่ก็คือ อัศวิน
อัศหิน
อมตะ นี่ต่อไปก็ เซน เอ็น อาร์ ที เซนครับ
ตัวต่อไปนะครับ
คือแบ็คเกิลไง
แบ็คโกแทนที่จะแบ็คแมนไอ้สัส
แต่มันไม่ตอนนี้มันผู้หญิงอะมันจะมีสองหน้าครับดูนะครับ นี่มันจะเปลี่ยนหน้าเองนะครับดูนะครับ
คุยเลยโอเค
อ่าเป็นหน้าโกรธแล้วนะครับสุดยอดเลยครับโอเคตัวต่อไป
อ่าครับนี่ครับตัวมาใหม่นี่ครับ
อัศวิน
อีกตัวหนึ่งครับ
โซ่
มีสองตัวนะฮะ เอิ่ม
อันนี้ก็ตัวนายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
เอิ่มตัวอะไรวะ
เอกประยุทธ์
เหรอ
เออ เออ
เฮ้ยต่อไป
ตัวต่อไปก็ มนุษย์ไม่มีขาซึ่งขาเป็นหุ่นยนต์
อ๋อ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อ แขวนเลยไม่รู้ไอ้สัส
อืมนี่ก็อาวุธนี่โหดนะครับช่างโหดแล้วมันสามารถบินได้
แล้วก็มีหมูมาครับหมูครับหมูมาครับ
หมู
แหวกเอ้ย
หมูไม่มีตา มีแต่คิ้ว
โอเคครับเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ
โอเคชมรับชมโลโก้ไปซะ จึงจึงจึง